สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ วันนี้จะนำข่าวเกี่ยวกับพี่น้องชาวเกษตรกรมาฝากกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเว็บสยามรัฐนะครับ เป็นข่าวของวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ วันนี้สดๆร้อนๆเลย ธกส.เริ่มโอนเงินวันแรก ห้าพัน บาท ผ่านเยียวยาเกษตรกร เช็คสถานะได้เลยนะครับ มาดูเนื้อหาข่าวกันนะครับผม เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมก็คือวันนี้เลยนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.จะโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งเป็นงวดแรกเดือนแรกนะครับ ให้กับเกษตรกรผู้ที่ผ่านสิทธิ์ที่ได้รับการเยียวยาจำนวน หกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านราย ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรณวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนก่อนวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ใครที่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรของเดือนนี้นะครับ พฤษภาคมก็ยังไม่ได้นะครับสำหรับจำนวน หกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านรายนั้นได้หักความซ้ำซ้อนแล้ว เช่น ผู้ที่ซ้ำซ้อนกับฐานประกันสังคม ผู้ที่ซ้ำซ้อนกับทะเบียนข้าราชการบำนาญ ผู้ที่ซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน และผู้ที่ซ้ำซ้อนกับทะเบียนข้าราชการนะครับ โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการโอนเงินได้ที่ www เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ เข้าหน้าเยียวยาเกษตรกรใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกปุ่มสีเหลืองนี้นะครับ ขวามือ เสร็จแล้วก็ใส่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัสภาพตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ชัดเจนอ่านไม่ออกนะครับ ก็ขอรหัสใหม่ได้นะครับ คลิกตรงนี้ขอรหัสใหม่นะครับ ตรงนี้ถ้าอ่านชัดเจนแล้วอย่าง ห้าสามหนึ่งเก้า นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ห้าสามหนึ่งเก้า เสร็จแล้วก็คลิกตรวจสอบปุ่มล่างขวามือนะครับ ตรวจสอบตรงนี้นะครับ และส่วนเกษตรกรกลุ่มที่สองนะครับ คือเกษตรกรที่อยู่ระหว่างขึ้นทะเบียนเกษตรกร มีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านราย ขอให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมก็คือวันนี้นะครับ เพื่อรับเงินเยียวยาภายในเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ ทั้งนี้เกษตรกรรายใดไม่เข้าเกณฑ์การรับสิทธิการช่วยเหลือเยียวยาครั้งนี้ เช่น ไม่สามารถเพาะปลูกได้ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงหกสิบสี่ ทางกระทรวงเกษตรจะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรกลุ่มนี้ในอนาคต แต่ขอให้เร่งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรให้เป็นปัจจุบัน ภายในวันที่กำหนด นอกจากนี้ทางกระทรวงเกษตรเตรียมจัดตั้งศูนย์รับเรื่องอุทธรณ์เพื่อเป็นช่องทางให้คำปรึกษาและการช่วยเหลือเกษตรกรที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากสาเหตุต่างๆนะครับ นี่ครับย้ำนะครับสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ก็จะได้เงินไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งขึ้นทะเบียนเกษตรเดือนนี้นะครับ ก็อาจจะได้ประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ ทีนี้มาดูหน้า Facebook Fanpage ของดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าดร.เฉลิมชัยย้ำพรุ่งนี้วันสุดท้ายเกษตรกรขึ้นทะเบียนปรับปรุงรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ โดยพี่น้องเกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิ์ตามลิงก์ด้านล่างนี้ สะดวกรวดเร็วไม่ต้องแออัดกันที่สำนักงานต่างๆ ห่างไกลการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ โดยสามารถตรวจสอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรตามนี้นะครับ ด้านการพืชนะครับ ก็ได้ที่ farmer dot doae dot go dot th นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้าไปใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนและคลิกค้นหาได้เลยนะครับ ส่วนด้านการประมงนะครับ ก็ที่เว็บนี้นะครับ Smart Farmer นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ กรอกรหัสบัตรประชาชน แล้วก็แล้วก็คลิกค้นหานะครับ ส่วนด้านปศุสัตว์นะครับ ก็เว็บนี้เลย นี่นะครับ ใส่เลขประจำตัวบัตรประชาชน แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ส่วนทางด้านชาวสวนยางพารานะครับ ก็มาตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บนี้นะครับผม สีเขียวๆนี้ ในส่วนของการตรวจสอบสิทธิ์ของชาวสวนยางนะครับ ก็จะมีให้เลือกโครงการด้วยนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์เกษตรชาวสวนยาง หรือว่าตรวจสอบการประกันรายได้ระยะที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เลขบัตรประจำตัวเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ พวกนี้ถ้าตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับผม และมีรายชื่อท่านขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ก็รอรับเงินได้เลย ส่วนสำหรับใครที่มีชื่อแต่ว่าไม่มีบัญชีธกสนะครับ ก็มาที่เว็บเยียวยาเกษตรกร ดอทคอม นะครับ หน้านี้นะครับ แล้วคลิกสีเขียวนะครับ ปุ่มสีเขียว อย่างที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ ในคลิปก่อนๆเก่าๆ ลองย้อนไปดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปตรวจสอบผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกันให้ดี ก่อนที่จะรับเงินก็ต้องไปตรวจสอบผลการขึ้นทะเบียนก่อนนะครับ ว่ามีรายชื่ออยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีรายชื่อของท่านก็ไปอัปเดตที่เกษตรอำเภอให้เรียบร้อยนะครับ ทำเรื่องให้เรียบร้อย ใครที่ไม่มีบัญชีธกสก็ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทกันนะครับ สุดท้ายนี้ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ ขอให้โชคดีได้รับเงินเยียวยากันทุกท่านนะครับ วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ